ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา เล่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาเล่น FreeFire นะครับทุกคน โดยที่เราเอาทีมหลักของเรามาเล่นนะ ดูว่าเราจะได้ที่หนึ่งจะไหวหรือเปล่า
จุดดรอปปืนข้างในอ่ะประมาณสองตัวเอ้ยสอง
ลงลงบนนะเว้ยลงบนนะเว้ย
จุดโดดกันนะทุกคน
เฮ้ยจุดเดือดกันนะพิมพ์บอก
บนนะเว้ยหนู
บนนะบนนะ
แจ้งเรียบร้อยแล้วแจ้งเรียบร้อยแล้ว
แจ้งเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ได้บูย่ามันห้ามนะซ่อมกันหมดเลยนะ
เฮ้ย อะไรนะ โดดบน
เออต้องจริงจังแล้วนะเพื่อน
ไอ้เรามันก็เบี่ยงด้วยไง
ต้องหาจริงจัง
เราทำเล่นๆไม่ได้แล้ว ไปตัวคุณ
มึนออกมาดิ
ข้างล่างมีคนลงคนหนึ่งแล้วรีบขึ้นมา
เดี๋ยวกูลงข้างๆด้วยนะเว้ย
ลงกลางนะเอามา
กูล็อกกูล็อกตำแหน่งเลยนะลงข้างๆตรงแต่แถวเหรียญอ่ะ พวกมึงลงข้างในไปเลยเว้ย ลงมากูลงมา
เพื่อนมันเก็บไปหมดเลยไม่ถูกกันเรากูมาดิ
เนี่ยได้สามปืนเลยเนี่ย ข้างนอกกับปืนกันเยอะเลยอ่ะเขาลงกับกูข้างนอกกันนะสองคน
ได้ได้ มีคนอยู่เฮ้ยมีตัวเพิ่งโดดเต็มเลย
เฮ้ยมีตัวเพิ่งโดด ข้างล่างข้างล่างเต็มเลยสองตัว
ไปแล้วไปแล้วละ ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
หน้ากู ดาวหนึ่ง
มันว้าไป หน้ากูอีกตัวนึง ดาว
มาโ
โอมกับโอมกับโอม
โดนด้วย
มาดิ
ดาวดาวดาว ดาวเฮ้ยซ้ายซ้ายไกลไกล ปะมาอะเจ็บมากดาว
เว้ย
ไม่ต้องรถ ดาว ไม่ต้องขับรถ รถขี่รถอย่างนี้เลย
มามา มันสุดแมปอะกูไม่เห็นนะ
เออ ไปหมดแล้ว ไปไปไปหยุดแบบ
โอ้โหสองตัวมันชุบกันได
เฮ้ยกระตุกกระตุก้ ความความอะไรเอง
ปรับปรุงกัน
กูรอโทรศัพท์อยู่ตามมันจะเอามาให้กูไปซ่อมตอนไหน โทรศัพท์กูเริ่มไม่ไหว ยิงอะไรใช่ไหมยิงละ
จึงจะตัว
ไอที่จะกดมาร์คศัตรูก่อนไม่ปีน ข้างล่าง ยิงตกไป
ดาว
ไปไป
ดาว
ดาวไปไกลดาว
ตรงไหนอ่ะ
มีชิปอันหนึ่งนะ
สวย เกือบตาย อืมไอ้พวกไม่มีใจเลย เอาสลิงไปหมด
เอาล่ะ
ไหน บอมใหญ่ มีตัวลงใหม่
สวย
มาเอานกมาเนินในแท่น ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อยู่ดีๆก็มาเวจริงจังซะแล้ว
โอ้ เช่นไปไหนอยู่ฝั่งนี้กูมาให้
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น LRV
ข้างล่างเหรอ ใส่ข้างล่าง
อ๋อ
ที่หมามันเห่า ในตู้ประตูวาร์ปหมดเลย เหลืออีกหนึ่งใช่ เดี๋ยว
หน่วงรอบเมื่อกี้น่ะ
โอ้ยไม่ต้องมาก่อนสิเพื่อน มันจะได้เปิดพร้อมกัน
สี่ตัวเฮ้ยสี่ตัว ระวังนะเฮ้ยสี่ตัวนะ
เชี่ยกูดีดมาถึงเลยไอ้สัส
จ้าปะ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 
Double kill.
ตายละ
อ๋อปาดิ
จะหมดแล้ว
อะไรเนี่ย มันโนเนียจัง
เช็ค
เอากระสุนปืนก่อน
สี่ตัวสี่ตัวมาเนี้ย
นี่มานี่มานี่
เนี่ยวิ่งมาแล้ว ร้อยสาม ดาวหนึ่ง
โอ้ย
ขวามือ
ขวาไหนวะ
เฮ้ย ทำไมเพื่อนจริงจังจังเนี่ย
เจ็ดสิบสาม
เล่นจริงจังจัง
เจ็บมาก ยิงไป ร้อยกว่าร้อยแปดสิบเลย
ดาว
เฮ้ยฝั่งนู้น ฝั่งเดิม มาลงใหม่อ่ะ ได้ยินแต่เสียง ยู เอ็ม พี ไอ้กับโอมอ่ะ
เนี่ยมีโอกาโอโตนะ
ใช่ใช่กูรู้
อ๋อ
สองตัวเลยอ่ะ
หมด สวย โอ้ดีนะที่มันตัดสินใจชุบ ผู้หญิงเล่นซะด้วย ดีนะ ถ้าเป็นผู้ชายเล่นน่าจะซ้ำไปนานแล้วอ่ะ
เมืองนั้นยังไม่หมดนะกูอ่ะ อ๋อ ไปไหนหมดแล้ว
ถือว่าดวงดีถือว่าดวงดี
กูเช็คตอนแรกสี่ตัวแล้วฆ่าได้สองใช่ไหม ประตูวาร์ปนะเพื่อนชินกูทิ้งไว้ละ
เคลียร์ด้วย
กูเอาไว้ละ
อืม ผมเล่นเมินก่อนอะ ขอคิวครับโหลขอคิวขอคิว โลก้อนซะด้วย
Hitless mission accepted.
โอ้ย โอ้ยค้างอะไรเนี่ยเวลาฟันเนี่ย
บ้านสองหลังใช่ มีประตูวาร์ปอยู่ มันจะวาร์ปไป
สายตาผมไม่ไหวแล้วผมเล่นมาสามสองสามชั่วโมงติดแล้ว
วาร์ปไป กูอยากไปแวะตู้กูทนายมาก
คือตอนนี้คือเริ่ม เริ่มเอื่อย แต่เพื่อนมันก็ฟิตนะมันก็มีความขยันอะ
มันยิงกันอยู่ วาร์ปอยู่หลังคา มีอีกหลังหนึ่ง มันขับรถ
วางประตูวางประตูวาร์ปแล้ว
สวย
มันขับรถมา เจ็บเก้าสิบ มาหนึ่ง เฮ้ยไม่
อุ้ยไม่ดาว
ดาว
เก็บภาพดีไม่ไม่ดาวได้ไงวะ ตายไอ้ดอกมาสองตัวนะคนละตีกันด้วย
โอ้หมดแล้ววะ เอ้า
โอ้สามตัว สามตัว
เจ็บเจ็บร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
โอ้โห สะบัดไม่ทัน สวย
ไหนไปบ้าง
ก็ทำวันนี้เล่นแย่อยู่นะเอาดีอะ มีหลายช็อตละ
ประตูวาร์ปมีอยู่นะไหนวะที่ชุบ
อือหือ
ที่กูทิ้งไว้อะใกล้ๆกล่องอะ
เพื่อนเพื่อนโอมแต่ละตัว
ตัววาร์ปใกล้ๆกล่องไอ้กล่องเปิดอะ รีบมาดิจ้ะ มีตัววิ่งอยู่ข้างหน้ากู
ไม่เอ็มเจ็ดสวย
กูเห็นตัวเดียวอะ
โอมขยับอันนี้มาหน่อยเอ
โน่นอะมันวิ่งไปวงชุดตรงวงชุด
อ โอเค
กูรอนะกูรอ
จะได้เข้ามือ วันนี้เราจะมาเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า นะครับทุกคน
โอเคกูถอยให้
หอ
ระวังลงกันมันมา เฮ้ยมีตัวลงใหม่อ๋อไม่ใช่รถเหี้ย
ช่วงตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วง ขยับปุ่มอยู่นะ
ตกใจใครมึงเรียกรถวะ
ด้วยความที่หายไปนานหน่อยอ่ะ ก็จะต้องขยับปุ่มเพื่อให้มันเข้ามือให้มันเร็วมากที่สุด
ไม่มีตีน บนลงเนี่ยร้อยสามสิบเจ็บมาก บนเขาอีก ดาวบนเขาดาว เอามาหน่อยเอามาหน่อยมันอยู่ข้างในบ้านอ่ะ
สวย
โอเคข้างบนใช่ไหม โอเคโอเค กับกูเปิดประตูกูเปิดตู้ไอ้นี้ซื้อกระสุนสไน
โอ้เริ่มเริ่มกดอะไรไม่ติดแล้วเนี่ย
ประตู
อ่าไม่ตัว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 
กระสุนสไนตรงนี้ มีคนขับรถมา
ตาย เอ พี ดี หรอ คาตานวย คาตานวยก็น่าเล่นนะ เอ็ม เจ็ดเก้า ผมก็มีประสิทธิภาพอยู่นะ
พบไม่ได้
สวย
เฮ้ยหลังมา ในเมืองยิง ในเมืองอ่ะตรงเต็นท์เต็นท์กลางอ่ะ เต็นท์เต็นท์กลางเพื่อนมันวิ่งมาแล้วหน้ากูตรง ใกล้ๆตู้เนี่ย เนี่ยตรงกรอบระเบิดเนี่ย เพ่งมาเอามาดิเพ่ง
ไว้ข้างนอกนัว
วางประตูวาร์ปแล้ว
ที่เจอเจอละ ช่วยตัวเองได้ช่วยตัวเองได้ เดี๋ยวซ้ำกูอย่าซ้ำกูอย่าซ้ำกู
วางประตูวาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
ไปหลังมาว่ะ
โอ้ยโอ้โห
มาลงใหม่อ่ะ ข้างในเนี่ย
เอ็ม เจ็ด โดนตัวเอง
เฮ้ยมันได้ไทก้อนไอ้เหี้ย
สวย
ไปสัตว์
ชุบชุบชุบ
เนี่ย แถวเต็นท์อ่ะ
โอ้นั่นเพื่อนเพื่อนไม่มีใจนะดูเพื่อนผมเนี่ย
มาที่
แต่ละคนอ่ะ
โดนร้อยสามสิบ
เฮ้ย
ข้างในอ่ะร้อยสามสิบอ่ะเนี่ยมีตัวนึงโอ้โหโดนกระทะ
เวอร์
ร้อยสี่สิบหลังตาย
อ๋อ เอาที่หนึ่งไงโอ้โห เมื่อกี้นี่โคตรเวอร์จริงเอาปืน บูทแพ็คเกอร์หันสวนอ่ะโบ๊ะเข้าหัว